ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกกองทัพภาคที่ 2 ระบบ FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ายสุรนารี วิทยุเพื่อปวงชน ข่าวสาร บันเทิง และความมั่นคงของชาติ
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ นี่คือคำสัญญา
คำชี้แจงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่มีต่อประชาชนในการคืนความสุขให้คนในชาติ
วันนี้เราจะทำงานด้วยความทุ่มเทเสียสละนะครับ แก้ปัญหา 9 ปีที่ผ่านมาให้ได้ มันเกิดขึ้นไม่ได้หรอก ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกัน เพราะเราจะทำตามสัญญาที่เรามีต่อกันก็คือการคืนความสุขให้กับทุกคนในชาติให้ได้
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
กองทัพภาคที่ 2 ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่ 20 จังหวัดภาคอีสาน 95 สถานี ขอเชิญฟังรายการอีสานม่วนซื่นคืนความสุขให้แผ่นดิน ทุกวันในเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ฟังเรื่องราวดีๆ มีสาระเพื่อการมีส่วนร่วมในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้ จะขอสู้กับอันตราย ชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่าย นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความ สุขให้แทนประชาชน
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการอีสานม่วนซื่นคืนความสุขให้แผ่นดิน กับดิฉันจุฑามาศจีเจริญ ซึ่งรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้สวทหนองบัวลำภู FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์รับหน้าที่เป็นแม่ข่าย ให้สถานีวิทยุกระจายเสียงใน 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รับสัญญาณไปพร้อมๆกันค่ะ รายการอีสานม่วนซื่นคืนความสุขให้แผ่นดิน ที่จังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งนับเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูได้มีโอกาสมาร่วมพูดคุยผ่านทางรายการ และก็เช่นเคยค่ะ ผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำภูได้ดีที่สุด จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ท่านผู้ว่าชัยพลทิติศักดิ์ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับคุณจุฑามาศและพี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำภู รวมทั้งผู้รับฟังทางสถานีวิทยุทั้ง 20 จังหวัดที่เคารพรักทุกท่านครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าคะจากเดือนที่แล้วนะคะ ที่ท่านผู้ว่าได้กรุณาเล่าถึงความเป็นมาของจังหวัดหนองบัวลำภู รวมถึงผลการปฏิบัติงานปรองดอง แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่สำคัญไปแล้ว ได้ทราบว่าจังหวัดหนองบัวลำภูเองก็ยังมีสิ่งดีๆอีกหลายเรื่อง แล้วก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ซึ่งก่อนที่จะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลการปฏิบัติงานปรองดอง ดิฉันอยากจะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาแนะนำแหล่งท่องเที่ยว และก็ของดีจังหวัดหนองบัวลำภูให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ จากความเป็นมาทางโบราณคดีนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนั้นมีการ ขุดค้นพบสิ่งของเครื่องใช้วัตถุโบราณ วัตถุนะครับลักษณะของภาชนะเครื่องปั้นดินเผาคล้ายๆกับวัฒนธรรมบ้านเชียง เป็นแหล่งโบราณคดีบ้านกุดคอเมยตั้งอยู่ที่ตำบลกุดดู ทางตะวันตก ของภูพานนะครับส่วนแหล่งโบราณคดีบ้านกุดกวางสร้อยนั้น ตั้งอยู่ทางเชิงภูเก้าทางด้านทิศตะวันออก อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอโนนสังทั้งคู่นะครับแหล่งโบราณคดีทั้งสองแห่ง
ค่ะ
ชาวบ้านได้ขุดค้นพบสิ่งของเป็นจำนวนมาก ได้แก่โครงกระดูกมนุษย์โบราณภาชนะดินเผากำไลสำริด กำไลหิน แม่พิมพ์ทำจากหินทรายสำหรับใช้หล่อหัวขวานสำริด เครื่องมือเหล็กลูกปัดแก้วเป็นต้น ก็จะเห็นได้ว่าชาวจังหวัดหนองบัวลำภูนั้น ได้ตั้งรกรากในดินแดนแห่งนี้มาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้วครับ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นอาจจะแบ่งได้เป็น3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่1คือสถานที่โบราณท่องเที่ยวทางโบราณคดีและสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา กลุ่มที่2ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และกลุ่มที่3ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ระหว่างการสำรวจให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่นะครับสำหรับกลุ่มที่1นั้นทางสถานที่ทางโบราณคดีก็ได้เช่น แหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์บ้านกุดคอเมยและบ้านกุดกวางสร้อยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอโนนสังดังที่ได้นำเรียนในตอนต้นนะครับ แหล่งโบราณคดีภูผายาตั้งอยู่ทางทิศเหนือของบ้านนาเจริญในเขตพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา มีลักษณะเป็นภูเขาหินปูนที่แยกตัวจากเทือกเขาภูพาน ซึ่งจะมีภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ปรากฏตามผนังถ้ำ จำนวนหลายส่วน อย่างเช่นส่วนแรกนั้นบริเวณถ้ำล่างนะครับก็จะพบกลุ่มภาพเขียนสีแดง บนผนังถ้ำผิวเรียบยาวประมาณ5เมตร ประกอบด้วยลวดลายเรขาคณิตภาพสัตว์และภาพฝ่ามือ ส่วนที่2บริเวณถ้ำบน จะพบภาพเขียนสีแดงกระจายอยู่เป็นกลุ่มๆอย่างชัดเจนเป็นภาพสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนภาพคนภาพสัตว์เลื้อยคลานภาพสัตว์ที่มีโครงร่างขนาดใหญ่ สันนิษฐานว่าภาพเขียนถ้ำภูผายาแห่งนี้มีอายุยืนยาวประมาณ 2-3,000 ปีนะครับ
ค่ะ
สำหรับกลุ่มสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาก็ ได้แก่หนึ่งได้แก่วัดถ้ำกองเพลครับซึ่งเป็นวัดป่าที่มีชื่อเสียงของจังหวัด ภายในบริเวณวัดก็จะมีพิพิธภัณฑ์ สร้างขึ้นเพื่อเก็บอัฐิรวบรวมอัฐบริขารของหลวงปู่ขาว ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไป2พิพิธภัณฑ์หลวงปู่หลอด ตั้งอยู่บริเวณ วัดป่าศรีสว่างตำบลบ้านขามอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับเป็นที่ตั้งของพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญมาจากเนปาล โดยมีหลวงปู่หลอดเป็นผู้อัญเชิญซึ่งจะบรรจุอยู่ในปโมทิตะเจดีย์3พระพุทธรัตนเอกโกเมนนะครับ ซึ่งพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงจัดสร้างพระพุทธรัตนเอกโกเมนประดิษฐานไว้ณศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองน้ำเพชรมงคล เพื่อประทานเป็นถาวรวัตถุแก่บวรพุทธศาสนาและประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภู
ค่ะ
ที่4นะครับคือพระพุทธลักษณะพระพุทธเชนตีหนองบัวลำภู เป็นพระพุทธรูปปางพระประธานพรสูงขนาด 2,600 เซนติเมตร จากความหมายพุทธเชนตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่จะสร้างพระพุทธเชนตีนี้บริเวณเทือกเขาภูพานน้อยวัดดอยเทพสมบูรณ์นะครับซึ่งองค์พระจะหันพระพักตร์สู่ทาง เหนือ สู่เมืองหนองบัวลำภูผู้สัญจรไปมาบนถนนสาย 210 หนองบัวลำภูเลยก็จะมองเห็นองค์พระเด่นเป็นสง่าซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสร้าง สำหรับกลุ่มที่2นะครับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็ได้แก่ 1 พิพิธภัณฑ์หอยหินโบราณ อยู่พื้นที่บ้านห้วยเดื่อตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำภู จะมีอาคารพิพิธภัณฑ์ซากหอยดึกดำบรรพ์ในช่วงจูราสสิก อายุราว 140-150 ล้านปี ตลอดจนมีหุ่นจำลองของไดโนเสาร์ขนาดเท่าตัวจริง ไดโนเสาร์นะครับเท่าตัวจริงไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้8จุด มีให้ชมอยู่ในอาคารแสดงซากโบราณนั้นด้วย 2 วนอุทยานน้ำตกเท่าโต้ เป็นสถานที่พักผ่อนซึ่งอุดมด้วยแมกไม้นานาพันธุ์โขดหินและก็ อยู่บริเวณข้างเคียงของศาลเจ้าปู่หลุบซึ่งเป็นที่เคารพสักการะนับถือของ ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูตลอดจนผู้ที่ผ่านไปมานะครับ
ค่ะ
แห่งที่3ก็คือฟาร์ม PC Ranch Town ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ บนเนื้อที่ประมาณ 2,000 ไร่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบชีวิตแบบคาวบอย หรืออาจจะบอกได้ว่าจำลองมาจากฟาร์มโชคชัยปากช่องก็ว่าได้ มีกิจกรรมขี่ม้านั่งชมฟาร์มและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ สำหรับกลุ่มที่3ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ระหว่างการสำรวจให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แหล่งใหม่ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งเชิงนิเวศสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินป่า ซึ่งทางคณะจังหวัดนะครับ ผมรองผู้ว่าและคณะได้เดินร่วมกันเดินสำรวจ เป็นพื้นที่ที่อยู่บนเทือกเขาภูพานในเขต2อำเภอคืออำเภอเมืองหนองบัวลำภูและอำเภอโนนสัง ซึ่งจะได้เชิญชวนทุกท่านไปพบกับแหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวในเร็วๆนี้นะครับ ที่นำเรียนให้ทราบนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งว่าหนองบัวลำภูนั้น มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่นถ้ำเอราวัณถ้ำผาเจาะผาสามยอดอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ ผ้าไหมกุดแห่ตลาดสินค้าพื้นบ้านห้วยเดือ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชศาลหลักเมืองศาลพระวอพระตาวัดวาอารามที่สำคัญอีกมากมาย และอุทยานภูเก้าภูพานคำเป็นต้น หากท่านใดสนใจจะรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ซึ่งหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ 042 231 2043 ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดชั้น 3 ยินดีที่จะให้คำแนะนำและแหล่งท่องเที่ยวเรื่องอื่นตลอดเวลาตลอดจนพี่น้องชาวหนองบัวลำภูก็คอยต้อนรับทุกท่านอยู่เสมอครับ
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะเกี่ยวกับจังหวัดหนองบัวลำภูทีนี้ค่ะเราจะมารับฟังกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมปรองดองนะคะท่านผู้ว่าคะจากที่ท่านผู้ว่าได้เล่าให้ผู้ฟังได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานการเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปข่าวที่แล้วเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะตอนนี้ผ่านไปเกือบ1 เดือนแล้วค่ะท่านจังหวัดหนองบัวลำภูมีผลการดำเนินงานเพิ่มเติมอย่างไรบ้างคะ
ผลการดำเนินงานตามรถแมพกระบวนการเสริมสร้างปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปของจังหวัดหนองบัวลำภูนั้น เราก็ได้ดำเนินการไปแล้วดังนี้นะครับหนึ่งก็คือการสร้างความเข้าใจในระดับหมู่บ้านตำบล จัดเวทีเสวนาเพื่อการปฏิรูประดับหมู่บ้านตำบลอำเภอ การจัดเวทีเสวนาของคณะทำงาน 11 แนวทางซึ่งได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว สำหรับการจัดเวทีเสวนาเพื่อปฏิรูปในระดับจังหวัดนั้นกำหนดที่จะดำเนินการในวันที่ 15 กรกฎาคม 2557 ก็คือในวันนี้หลังจากการออกอากาศ รายการนี้เสร็จนะครับ
ค่ะ
ผมพร้อมด้วยคณะทำงาน ทั้ง 11 คณะและก็นายอำเภอทั้ง 6 อำเภอ ก็จะร่วมกันนำเสนอและเปิดเวทีเสวนาปฏิรูประดับจังหวัดอีก 6 กลุ่มใหญ่นะครับที่ได้เรียนเชิญไว้แล้วซึ่งประกอบด้วยกลุ่มภาคประชาชน กลุ่มภาคราชการรัฐวิสาหกิจ กลุ่มแกนนำทางการเมืองอดีตสวสส กลุ่มธุรกิจเอกชนประกอบด้วยหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเป็นต้นนะครับกลุ่มภาคสังคมและกลุ่มอื่นๆ ประกอบด้วยแกนนำทุกกลุ่มทุกสีในพื้นที่รวมแล้วประมาณ600คนจัดณหอประชุมอนันโยศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู นอกจากนี้ก็ได้เชิญคณะวิทยากรกระบวนการจากสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมาช่วยทำหน้าที่ดำเนินการเวทีเสวนาอีกด้วยนะครับ เพื่อจะให้ผลการเสวนาในวันนี้เกิดความสมบูรณ์ ไปสู่การปฏิรูปประเทศให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนและนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ผมได้เน้นย้ำ ทุกภาคส่วนว่ากิจกรรมการจัดเวทีเสวนาทุกระดับ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิรูปประเทศ ประเทศจะเดินหน้าไปทิศทางใดก็ต้องอาศัยผลจากการเสวนาในครั้งนี้ เพื่อไปสู่การแก้ไขปัญหาข้อบกพร่องความต้องการรวมถึงแนวทางในการปฏิรูปการพัฒนาประเทศ โดยยึดเอาความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก ตามที่ผมและคณะหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดได้ลงไปสังเกตการในการเสวนาในระดับตำบลหมู่บ้านนะครับ ก็มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นที่น่าพอใจ ต้องขอขอบคุณและขอชื่นชมข้าราชการทุกภาคส่วน ทุกภาคทั้งภาคการเมืองทุกระดับตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกคนที่ได้ให้ความสนใจสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการที่แท้จริง ผลงานในครั้งนี้เกิดผลสำเร็จได้เพราะความร่วมมือของพี่น้องข้าราชการพี่น้องประชาชน ขอให้พวกเราคิดว่าในช่วงชีวิตหนึ่งของเราเราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกความคิดเห็นนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนขอให้ทุกท่านก็ได้ภาคภูมิใจในการมีส่วนร่วมในครั้งนี้ครับ
ค่ะท่านคะในส่วนของกิจกรรมที่สำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างความใกล้ชิดและก็ศรัทธารวมไปถึงสร้างความเข้มแข็งให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนในรอบ1 เดือนที่ผ่านมานั้นมีการดำเนินการไปในเรื่องอะไรบ้างคะท่าน
ขออนุญาตนำเรียนกิจกรรมที่สำคัญสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างความศรัทธา ในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับว่า เราได้เปิดศูนย์ซ่อมสร้าง เพื่อชุมชนก็คือ Fix It Center ประจำปีงบประมาณ 2557 ของจังหวัดหนองบัวลำภูร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภูนะครับ เพื่อจัดกิจกรรมเพื่อสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ในโครงการเปิดงานศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center นั้น2ครั้ง
ค่ะ
ก็คือครั้งที่1เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ที่อำเภอนากลางนะครับมีผู้เข้าร่วมประมาณ 200 คน
ค่ะ
ครั้งที่2เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอเมืองหนองบัวลำภูเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน และผมก็ได้ไปเปิดโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติดรุ่นที่ 3 ณ กองร้อยอสจ.จังหวัดหนองบัวลำภูที่ 1 นะครับอำเภอเมืองหนองบัวลำภูมีผู้เข้ารับการอบรม 63 คนจากพื้นที่ทั้ง 6 อำเภอ เพื่อให้ผู้ที่หลงผิดนั้นกลับคืนมาเป็นคนดีของสังคมแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ให้กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการเร่งด่วนตามคำสั่งคสช.ที่ 40/57 นะครับ หลังจากเปิดโครงการบำบัดนี้เสร็จก็ได้ไป ประชุมด่วนเพื่อหารือแนวทาง ร่วมกันหารือแนวทางป้องกันและปราบปรามหยุดยั้งการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ตามคำสั่งคสช.ที่ 64 และ 66/57 ขอเรียนว่าผมให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก โดยได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาร่วม กันวางแผนแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างจริงจัง และจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้เปิดยุทธการขอคืนพื้นที่ป่า เพื่อแก้ไขปัญหาการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าการบุกรุกที่ดินของรัฐโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อุทยานและที่สาธารณประโยชน์ในพื้นที่จังหวัด ซึ่งนำไปสู่การจับกุมตรวจยึดไม้ ในวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ และมีผลงานการปฏิบัติงานดังนี้นะครับ อำเภอเมืองหนองบัวลำภูตรวจยึดไม้แปรรูปจำนวน 2,600 แผ่นโดยประมาณปริมาตรทั้งหมดประมาณ 36.5 ลูกบาศก์เมตร มีมูลค่าโดยประมาณ 3.5 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ได้นำไปไม้ที่ตรวจยึดทั้งหมดไปเก็บรักษาที่หน่วยป้องกันรักษาป่าหนองบัวลำภูที่ 1 อำเภอสุวรรณคูหาก็ได้ตรวจยึดไม้แปรรูปจำนวน 60 แผ่น ปริมาตรประมาณ 0.74 ลูกบาศก์เมตรมูลค่าประมาณ 8,500 บาท และก็ได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเก่ากลอยนากลาง พื้นที่จำนวนประมาณ 34 ไร่เศษ อำเภอโนนสังก็ได้ตรวจยึดไม้พยุงจำนวน 11 ท่อนผู้ต้องหา 4 คนซึ่งตรวจปัสสาวะและเป็นสีม่วงนะครับส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี นอกจากนี้ในวันที่ 2 กรกฎาคมทางอำเภอเมืองก็ได้ตรวจยึดไม้ในพื้นที่เดิมที่ตรวจยึดไปแล้วที่วันเมื่อที่ 26 นะครับได้ไม้แปรรูปเพิ่มอีกประมาณ 260 แผ่น และก็ได้ตรวจทราบว่ามีการบุกรุกที่ดินของรัฐจำนวน 60 กว่าไร่ แล้วก็ได้มอบให้หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ 1 แจ้งความร้องทุกข์พนักงานสอบสวนแล้ว ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ทั้งเรื่องไม้แปรรูปเรื่องการบุกรุกที่ดินนะครับโดยมอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านวินัยเป็นหัวหน้าคณะ และไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง ต้องขอเรียนว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้นเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใครครับต้องการให้ทุกคน อยู่ในพื้นที่อยู่ในกฎหมายเดียวกันแล้วก็ได้มอบหมายให้ทางกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดติดตามผลดำเนินคดี รายงานผลให้จังหวัดทราบทุกระยะ นอกจากนี้นะครับเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาผมพร้อมด้วยท่านปลัดจังหวัด และผบ.กองกำลังรักษาความสงบ จังหวัดนะครับรองผอ.รมน.ทหารนายอำเภอนาวัง เจ้าที่กรมป่าไม้กรมอุทยานและส่วนราชการต่างๆได้ไปรับมอบคืนพื้นที่ป่าบุกรุกจากราษฎรจำนวน 404 รายบริเวณพื้นที่ป่าสงวนป่าเก่ากอยนากลางเขตอำเภอนาวัง ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง ร่วมกับผู้ปกครองท้องที่ผู้ปกครองท้องถิ่น ร่วมว่าจะร่วมกันดูแลรักษาป่าไม้ไม่ให้มีการบุกรุกหรือตัดไม้ทำลายป่า เพิ่มขึ้นโดยเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ท่านคะนับจากนี้ต่อไปเนี่ยนะคะไม่ทราบว่าจังหวัดหนองบัวลำภูนั้นจะมีกิจกรรมอื่นๆที่ ดำเนินการต่อไปอีกไหมหรือไม่นะคะเพราะว่า มีอะไรอยากจะฝากถึงข้าราชการพี่น้องประชาชนที่รับฟังทางรายการอยู่บ้างคะ
แผนงานที่ได้กำหนดไว้นะครับที่ต้องดำเนินการต่อไป ก็คือการคืนความสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ กิจกรรมคืนความสุขก็คือได้บูรณาการกิจกรรมหลายๆส่วนราชการมาไว้ที่งานมหกรรมโอท็อปไทยก้าวไกลสู่อาเซียน สร้างความสุข และรอยยิ้มให้แก่คนไทยที่หนองบัวลำภูอย่างยั่งยืนกำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ 17-21 กรกฎาคมณ ลานอเนกประสงค์ตลาดนัดคลองถมข้างตลาดแม่สำเนียงในเขตเทศบาลเมืองหนองบัวลำภูครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูและก็จังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวงานร่วมกิจกรรมดังกล่าวอันจะประกอบด้วยการจำหน่ายสินค้าโอท็อปการแสดงคอนเสิร์ตลูกทุ่งการแสดงพื้นเมืองฟรีตลอดงาน มีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดแข่งขันกีฬาพื้นเมืองประกวดร้องเพลงชิงถ้วยรางวัลนะครับโดยแบ่งเป็นประเภทต่างๆเช่นเพลงสร้างความรักความสามัคคีเพลงที่ส่งเสริมให้เยาวชนแสดงออกในทางที่ถูกต้องห่างไกลจากยาเสพติดและกิจกรรมอย่างอื่นอย่างมากมาย ตั้งเป้าหมายว่าจะมีผู้ร่วมงานประมาณ 100,000 คนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือหมู่บ้านรักษาศีลห้านะครับคัดเลือกหมู่บ้านนำร่องทั้ง6อำเภอขยายผลหมู่บ้านศีลห้าอีก59ตำบลนะครับ ครับตามที่ผมได้นำเรียนข้างต้นนั้นก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่นำมาบอกเล่า สู่พี่น้องประชาชนใน ให้ได้รับฟังนะครับว่าจังหวัดหนองบัวลำภูนั้นเรามีกิจกรรมมากมายและกระทำต่อเนื่องขอเรียนว่า บ้านเรือนเรานั้นต้องมีเสาหลักเช่นประเทศก็เช่นเดียวกันทุกคนทุกฝ่ายมีหน้าที่ ขอย้ำว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศไทยก็เหมือนกับเรือลำใหญ่ที่กำลังถูกคลื่นซัดกระหน่ำ ถึงแม้ว่าเรือจะลำใหญ่แข็งแรงมั่นคงกัปตันมีหน้าที่ควบคุมเรือและลูกเรือทุกคนก็มีหน้าที่ต้องช่วยกัน ต้องสมัครสมานสามัคคีมีเป้าหมายร่วมกัน เพื่อจะนำเรือให้ไปให้ถึงฟากฝั่งโดยปลอดภัยทุกคน ดังนั้นทุกคนจะต้องเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ นำพาประเทศชาติของเรานี้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคทั้งปวงให้ได้ และเราได้ร่วมเดินทางกันมาครึ่งทางแล้วความสำเร็จอยู่ข้างหน้า เราจะต้องเดินเคียงข้างกันและเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันใครล้มเราต้องช่วยเหลือพยุงกันขึ้นมาเพราะเราคือคนไทยด้วยกันครับ ในโอกาสนี้ก็ผมใคร่ขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานให้กับคณะกรรมการบริหารอาสาสมัครมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เมื่อ 30 ตุลาคม 2508 เรื่องความสามัคคีไว้ว่า ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี ผู้ใดเดือดร้อนก็ได้รับการบรรเทาความเดือดร้อน นี่เป็นหลักสำคัญของการปกครองประเทศไทยมาแต่โบราณกาล สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทางกองทัพภาคที่ 2 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจำกัดหนองบัวลำภูและอีก ทั้ง 20 จังหวัดนะครับพี่น้องข้าราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนประชาชน ตลอดจนคุณจุฑามาศที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานต่างๆให้ประชาชน มีรอยยิ้มสร้างสุขความสุขให้กับประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำภูทุกคน ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองบัวลำภู ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้โปรดทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองชาวจังหวัดหนองบัวลำภูและประเทศไทยให้มีความรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข ตั้งอยู่ในความสามัคคีปรองดองตลอดไปครับ
ค่ะท่านผู้ฟังคะและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูซึ่งเป็นหนึ่งใน 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะท่านสามารถติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.army2.mi.th นะคะโอกาสนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านผู้ว่าชัยพลทิติศักดิ์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการ สำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการอีสานม่วนซื่นคืนความสุขให้แผ่นดินตามนโยบายของกองทัพภาคที่2ที่สวทหนองบัวลำภูเป็นแม่ข่ายก็หมดลงแล้วขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการนะคะขอบพระคุณท่านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองบัวลำภูด้วยค่ะที่นำรถไฟฟ้าสำรองมาเตรียมให้บริการนะคะวันนี้ค่ะดิฉันจุฑามาศจิเจริญผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านผู้ว่าชัยพลทิติศักดิ์และทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองบัวลำภู รวมถึงทีมงานสวทหนองบัวลำภูต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา
โปรดติดตามฟังรายการอีสานม่วนซื่นคืนความสุขให้แผ่นดินได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีฟังเรื่องราวดีๆมีสาระเพื่อการมีส่วนร่วมในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปประเทศไทย
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย